เชียร์ใคร รักใคร เชียร์ใคร วีอะไร วีอะไร ฉายาอะไรเทพสันฉายาอะไร วันนี้เราเพลงอะไร อะไรนะ
ขณะนี้ก็เวลาตีหนึ่งแปดนาที นี่ <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อ๋อ ก็ยังไม่เสร็จ ยังอยู่ในช่วงเก็บงานอยู่
จะแปะแล้ว
อันนี้วาง layout แล้วเดี๋ยวก็จะแปะเทปกาวข้างหลังอีกทีนึง เพื่อจะเตรียมนำไปเย็บติดพรุ่งนี้ครับ สวยงามมาก ไม่ไม่รู้ว่าดูในคอนแล้วจะอลังการขนาดไหน
แจกสี่รางวัล สี่รางวัลนะครับ สี่รางวัลนะจ๊ะสำหรับรอบต่อไปนะครับ สำหรับรอบต่อไป ยังยัง พักเรายังไม่แจกเดี๋ยวเราพักเบรกก่อน เราพักเบรกก่อนนะครับแหมรู้ดี ไว้ใจคุณเอสกับเรา เราไปแจกนะครับลูกค้า อ่ะแล้วสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแจกอีกนะครับจะแจกอีกหนึ่งช่วงนะครับแล้วเดี๋ยว
อะไร
รักมากนะรักที่สุดเลยนะโคตรรักเลยนะ
นี่เธอเคยรู้ตัวบ้างหรือ เปล่าจากความรักที่เธอเคยมีให้กับฉัน เธอทำให้คนหนึ่งคน ยืนคนเดียวไม่ไหว ที่รัก เธอทำให้ฉัน
You know I love you. Always love you. And always forever.
ได้เลยอะขอบคุณนะครับที่แบบว่าวันนี้มาเชียร์แล้วก็มาทำให้คอนเสิร์ตเนี่ยสนุกถ้าไม่มีพวกคุณอ่ะมีแค่ฝ่ายผมนะก็คงไม่หนุกหรอกครับขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานผมต่อไปอย่าลืมติดตามของพวกเพื่อนๆอีกสองคนด้วยนะครับ โดยวิหารสุดยอด
นี่เธอเคยรู้ตัวบ้างหรือ เปล่าจากความรักที่เธอเคยมีให้กับฉัน เธอทำให้คนหนึ่งคนยืนคนเดียวไม่ไหว ที่รัก